สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยครับ ช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งครับนี่ พาตัวแรงมาเปลี่ยนกระทะครับ วิ่ง ไม่กี่วันครับ กระทะแตกครับ FC ก็เลย มาเปลี่ยนกระทะที่ร้านช่างครับ ช่างชื่ออะไรนะ
บิ๊กครับ
ช่างบิ๊กครับนี่
ครับผม
นี่บิ๊กสมชื่อจริงๆครับ <laughs> เปลี่ยนกระทะใหม่ครับเจ้ากว่าเดิม เยอะ นี่กระทะเก่าครับทั้งหมดเลย ยางเก่า ก็โอ้ ของเก่าครับ ของเก่ายังไงก็ไม่ดีแล้วครับ ใส่ใหม่ จัดเต็มครับ ไหนลองดันเขาดิ ห่างไหม เออว่ะ อันนี้เท่ดีว่ะ เดี๋ยว นี่ครับ กระทะก็เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะซื้อใส่อย่างเดียวครับ มันมี กระทะยืดกับกระทะไม่ยืดนะครับ ถ้ากระทะไม่ยืดนี่ใส่แล้วนี่ยางร้อนครับ เวลาแบกเวลาอะไรยางร้อน แต่ถ้ากระทะยืดนี่ ใส่แล้ว ยางดีครับ ยางดีก็สีสวย บื้ย ยางดีก็สีสวย นี่ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูนะ FC นี่ครับ นี่คือกระทะยืดนะครับ นี่ กระทะยืดนี่มือมันจะล้วงได้ครับ เห็นไหมนี่ มือมันจะล้วงได้ครับ มันใหญ่ครับ มันไม่ชิดกันครับ แต่ถ้า กระทะเดิมๆไม่ยืดนะครับ มันจะยางมันจะชิดกัน จะทำให้ยางร้อนครับ ยางร้อนเวลาเราวิ่งหนัก วิ่งรถหนักเนาะยางก็จะ ยางติดกันตรงนี้ครับ ทำให้ยางระเบิดได้ครับแต่นี่จัดใหม่ไปแล้วครับ สวยงามครับ กระทะหน้าก็ เดี๋ยวต้องไปแกะทำสีครับ ไปขัดทำสีใหม่ ไม่งั้นไม่ได้ครับ ฝุ่นเยอะ แต่ข้างหลังก็โอเคแล้วครับ มองดูง่ายๆเลยครับนี่มันจะยืดครับ ยืดซ้ายยืดออกซ้ายขวา จะทำให้ เขาเรียกว่าอะไร กว้างกว่าเดิมครับ กว้างกว่าเดิม นี่ อันนี้เขาเรียกว่ากระทะไม่ยืดนะครับ นี่ดูง่ายๆครับ เห็นไหมมันจะเสมอกับขอบยางเลยครับ ล้นขอบยางนิดเดียวครับ ล้นขอบยางนิดเดียว เวลาเราใส่ยางจะชิดกันเลย แต่ถ้าเป็นทรงนี้แล้วมันจะห่างเยอะครับ นี่มันจะนูนครับกระทะมันจะนูนออกมา เห็นไหมนูนออกมา สวยงามครับสวยงาม 120นี่ อันนี้ก็จัดเต็มครับ เติมลม120ครับทุกเส้นครับ อันนี้ ยกเว้นยางหน้านะครับยางหน้าเติม100เดียวพอบื้อ เติมเยอะไม่ได้ครับเดี๋ยวกระโดดครับกระโดด นะ FC นะ
ต้นนี้ละเบียร์
ไหน
ยางเนี่ยจะใส่
เดี๋ยวยางนี้ใส่ไว้เป็น
รองควันเลย
สำรองครับสำรอง สวยงามครับ ผมลองไปวิ่งหินมาแล้วนะครับ 3-4 เที่ยวยางมันร้อนครับ มันวิ่งยางมันร้อนมันก็เลยจำเป็นต้องมาเปลี่ยนกระทะใหม่เพราะว่าเนื่องจากว่ายางมันชิดกันเกินครับนี่ มันต้องห่างครับห่างประมาณนี้ครับห่างประมาณ3 นิ้วครับ ช่วงยางต้องห่าง3 นิ้วครับ จะได้อีกอย่างคือรถเราจะไม่จมเลยครับเพราะว่ายางจะกว้างกว่าเดิมครับ กว้างกว่าเดิมรถก็ไม่ค่อยจมครับ ดีกว่าเดิมนะ FC นะ นี่ก็ฝากไว้ให้คิดนะครับสำหรับใครที่จะเปลี่ยนกระทะหรือว่าเปลี่ยนยางครับให้สังเกตดูด้วย ไม่ใช่ว่า รถยางแบน รถยางแบน เดี๋ยวดูฝั่งนี้กันฝั่งนี้เสร็จยัง ฝั่งนี้เสร็จแล้วครับนี่ ห่างเหมือนกันครับนี่เห็นไหม3 นิ้วเหมือนกันครับ รถผมจะต้องห่าง3 นิ้วทุกอันครับ ไม่งั้นไม่ได้ เดี๋ยว ร้อนครับ เดี๋ยวมันร้อน เดี๋ยวเลยนะ FC นะเปลี่ยนใหม่3 ลูกครับเพราะว่า ไอ้ลูกที่4เนี่ยมันยืดอยู่แล้วครับก็เลยเปลี่ยนใหม่3 ลูก แล้วก็เปลี่ยนกระทะหน้าด้วยลูกหนึ่งกระทะหน้าเล้าครับ ถือว่าเจ้าเลย นี่ครับเปลี่ยนกระทะหน้าไปด้วยลูกหนึ่งกระทะหน้านี่อันเก่าครับจากบ้านแต่ว่ามันใช้ได้อยู่ แค่เก็บไว้ไม่ได้ใช้ครับ โอ้รถช่างอะไรนี่ อู้โคตรเท่เลย โอ้นี่ครับ จำกว่าเดิมครับ ทรงก็เริ่มมาแล้วครับคันนี้ เดี๋ยวก็จะไปหาครอบล้อมาใส่ครับใส่ครอบล้อเข้าไปก็ น่าจะแจ่มเลย มีนักเรียนมาด้วย โอ้ ยืนคุมเลยครับนี่ ไม่ใช่มันรั่ววะพี่
ฮะ
ใช่มันรั่ววะ
เติม
มันเนื้อมันไม่มีสอน
ไม่พี่เพิ่งใส่เติมเพิ่งจะเติม
เติมยัง
เติมนิดเดียวเอง
ใส่พอแต่ลากได้นะ เจ้าเลยครับ
พอแล้วตัว
ยางก็ยางรั่วครับนี่มาเปลี่ยนยางครับไปยางครับ มอคาขาว เสร็จแล้วครับเปลี่ยนไม่นานครับ ก็ นี่ครับฝากไว้ให้คิดนะครับคลิปนี้สำหรับใครที่
เดี๋ยวดำลงมาที่ไหน
ว่าจะเปลี่ยนยางครับก็ ดูกระทะด้วยนะครับจะได้หมดปัญหายางร้อนนะครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเสียเบียร์ ดั้มซิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ